หลังจากที่พวกเขาตกรอบคัดเลือกทั้งฟุตบอลยูโร 2016 และฟุตบอลโลกปี 2018 ตอนนี้พวกเขากลับมาแล้วครับสำหรับอัศวินสีส้ม ที่จะทำให้การแข่งขันชิงแชมป์ยูโร 2021 ปีนี้กลายเป็นการแข่งขันที่ดุเดือดมากยิ่งขึ้นเลยครับ วันนี้ Offside กับเจ็ดเซียนเขียนมาเล่าขอพาทุกชมไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจและขุมกำลังของทัพอัศวินสีส้ม ทีมชาติเนเธอร์แลนด์กันเลยครับ ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ปัจจุบันอยู่อันดับ 16 ของ FIFA Ranking ผลงานในช่วงหลังถือว่าอยู่ในช่วงขาลงอย่างมากเลยครับ นับตั้งแต่พวกเขาได้อันดับที่ 3 ในศึกบอลโลกปี 2014 พวกเขาก็ตกต่ำถึงขนาดขั้นที่ว่าตกรอบคัดเลือกไม่ผ่านเข้าไปเล่นในฟุตบอลรายการใหญ่ทั้งฟุตบอลยูโร 2016 และฟุตบอลโลกปี 2018 ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในทีมด้วยการสร้างทีมขึ้นใหม่และโละนักเตะทีมชาติชุดเก่าๆออกจากทีมไปเลยครับ รวมทั้งแต่งตั้งแฟรงค์เดบัวอดีตกุนซือของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเข้ามาคุมทีมด้วยนะครับ ทัพอัศวินสีส้มเนเธอร์แลนด์ภายใต้การนำทัพของกุนซืออย่างแฟรงค์เดบัวถูกจับสลากอยู่ในกลุ่ม C ครับ ร่วมกับทีมชาติออสเตรีย มาซิโดเนียเหนือ และก็ยูเครนเลยครับสำหรับผลงานในรอบคัดเลือกที่ผ่านมาทัพอัศวินสีส้มถือว่าทำได้ดีระดับหนึ่งครับ พวกเขาจบอันดับ 2 ของกลุ่ม ชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 1 ทำไปทั้งหมด 24 ประตูและเสียไป 7 ประตูเลยครับ ในส่วนของขุมกำลังนักเตะอัศวินสีส้มชุดนี้เริ่มจากผู้รักษาประตูครับ ทิมครูนายประตูจากนอริชซิตี้ที่เพิ่งเลื่อนชั้นกลับมาพรีเมียร์ลีกก็ยังคงได้รับความไว้วางใจเป็นมือหนึ่งต่อไปนะครับในส่วนของคู่เซนเตอร์ก็ถือว่าน่าเป็นห่วงอยู่ไม่น้อยครับหลังจากที่เวอร์จิลฟันไดค์กองหลังตัวแกร่งหายเจ็บไม่ทันในศึกยูโรครั้งนี้เลยครับก็จะเป็นโอกาสของเดลิบินจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมที่รับตำแหน่งเซนเตอร์ร่วมกับทางด้านเดลิกจากยูเวนตุสกองหลังดาวรุ่งที่แจ้งเกิดอย่างเต็มตัวสมัยที่เป็นกัปตันทีมของอาแจ็กซ์นะครับ ทั้งนี้2คนนี้ก็เป็นตัวหลักของทีมในแผงกองหลังของอัศวินสีส้มอย่างแน่นอนเลยครับสำหรับแบ็กซ้ายกับแบ็กขวาก็จะเป็นหน้าที่ของโอเว่นไวรัลดาวรุ่งจากอักมาและเดนเซนดูฟรายจาก PSV ไอโอเฟนเลยครับ มาต่อกันที่ผู้เล่นแดนกลางครับนำทีมมาโดยจอร์จิโจ ไวเนดุมจากหงแดงลิเวอร์พูลผู้เป็นหัวใจหลักในแดนกลางของทีมเลยนะครับจากประสานงานกับแฟรงกี้เดยองมิดฟิลด์สารพัดประโยชน์จากบาร์เซโลนาที่สามารถเล่นกับไวนาดูได้เป็นอย่างดีเลยครับก็จะช่วยให้แดนกลางของทีมมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นทั้งเกมรับและเกมรุกนอกจากนี้ยังมีทางด้านดาวิคาเซนจากอาแจ็กซ์ก็น่าจะได้รับโอกาสในแดนกลางชุดนี้ด้วยนะครับ มาต่อกันที่แดนหน้าครับนำทีมมาโดยเมมฟิสเดปายศูนย์หน้าจากโอลิมปิกลียงเลยครับที่เล่นได้โดดเด่นที่สุดในทัพอัศวินสีส้มชุดนี้เลยนะฮะแล้วก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมรวมถึงเป็นดาวซัลโวสูงสุดของทีมในรอบคัดเลือกที่ผ่านมาด้วยนะครับยิงไปถึง6ประตูแล้วก็จ่ายให้เพื่อนอีก7ประตู ตามมาด้วยสตีเฟนเบิร์กฮุสจากเฟเยนูร์ดครับที่โชว์ฟอร์มดีจนกลายเป็นตัวหลักของทีมชาติไปแล้วฮะและสำหรับดาวรุ่งอีกคนที่น่าจับตามองก็เป็นทางด้านเดเยลมาเลนกองหน้าวัย 22 ปีจาก PSV ไอโอเฟนเลยครับก็น่าจะถูกดันขึ้นมาเป็นตัวหลักในทีมชาติชุดนี้ด้วยนะครับจากที่กล่าวมาทั้งหมดทัพอัศวินชุดนี้ถือว่ามีผู้เล่นเก่งๆอยู่มากมายเลยแหละครับแต่ภาระในการทำเกมรุกส่วนใหญ่กลับตกไปอยู่ที่เมมฟิสเดปายศูนย์หน้าตัวเก่งของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ก็ต้องติดตามชมกันต่อไปนะครับว่าเมมฟิสเดปายจะสามารถพาทีมชาติเนเธอร์แลนด์คว้าแชมป์ยุโรปในครั้งนี้ได้หรือไม่ และที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่บนหน้าจอก็เป็นการคาดการณ์ 11 ตัวจริงในแบบฉบับของ Offside มีความคิดเห็นว่าอย่างไรก็ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะครับ และทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของทัพอัศวินสีส้มในยุคของแฟรงค์เดอบัวผู้ที่แบกความคาดหวังของคนทั้งชาติในฟุตบอลยูโรหนนี้เลยครับ หากท่านผู้ชมชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและทีมชาติต่อไปจะเป็นทีมชาติอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ Offside กับเจ็ดเซียนเขียนมาเล่าคงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับ